หลุมดำเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่ากลัวและน่าสนใจที่สุดในจักรวาล หลายคนอาจคิดว่าหลุมดำคือช่องว่างที่ดูดทุกอย่างเข้าไปจนไม่หลุดออกมา แต่ความจริงแล้วมันซับซ้อนกว่าที่คิด เริ่มต้นจากว่าหลุมดำไม่ใช่แค่ช่องว่าง มันคือพื้นที่ที่มีมวลมหาศาล บีบอัดให้มันมีขนาดเล็กมาก จนแรงโน้มถ่วงรอบๆมันมีความแรงสูงมากๆ จนแม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลบหนีออกไปได้ อย่างไรก็ตาม หลุมดำไม่ได้ดูดทุกอย่างในทางที่เราเข้าใจนะคะ มันดูดสิ่งที่อยู่ใกล้ๆ ซึ่งเป็นจุดที่ถ้าเข้าไปแล้วจะไม่สามารถหลบหนีออกมาได้ แต่ถ้าเราอยู่นอกขอบเขตนั้น หลุมดำก็จะไม่ได้ดูดทุกสิ่งที่อยู่รอบๆมันเสมอไป ตัวอย่างเช่น หากคุณอยู่ห่างไกลจากหลุมดำพอสมควร ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะถูกดูดเข้าไป หลุมดำมีหลายประเภท ตั้งแต่หลุมดำมวลปานกลาง และหลุมดำยักษ์ ตรงที่มีมวลมหาศาลที่สุดจะอยู่ตรงกลางกาแล็กซี และมีบทบาทในการก่อกลุ่มดาวและกาแล็กซี ถึงแม้หลุมดำจะดูน่ากลัว แต่สิ่งที่สำคัญคือมันไม่ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวมันหายไปอย่างที่เราคิด แค่บางอย่างที่เข้าใกล้จนเกินไปเท่านั้นที่โดนดูด